เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าเรียกเป็นว่าบ้านสวยๆพร้อมที่ดินแล้วกันนะครับ หลังนี้ครับ ห้าร้อย ตารางวา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง จะเรียกว่าซื้อที่ดินแถมบ้านก็ว่าได้นะครับ แถมที่พักไว้นั่งเล่นกินลมชมวิวครับ มีห้องนงห้องน้ำให้พร้อมนะครับ นี่ครับ มีห้องน้ำแยกจะยกไว้ตั้งตรงนู้นนี่นั่นครับได้ครับเราจะสร้างบ้านเพิ่ม แล้วเอานี้ไว้นั่งเล่นนอนเล่นก็ได้ครับ เราจะซื้อไว้อยู่ก่อนก็ได้เลยนะครับ แถมบ้านไม้แท้นะครับ พร้อมที่ดินวิวภูเขาล้อมรอบครับ มีห้องน้ำแยก ที่ดินดีดินดำครับ เนื้อที่ถึง ห้าร้อย ตารางวาเลยนะครับ ไร่กว่าเลยนะครับ หนึ่งไร่มี สี่ร้อย ตารางวา ขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ห้าร้อย ตารางวา พร้อมบ้านหลังนี้เลยครับ อยู่ในชุมชนใหญ่นะครับ ใกล้วัดเขาดีสลักครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเลย น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ ฟรีค่าโอน โฉนดครุฑแดงนะครับ มีบ้านเลขที่แล้วด้วยครับ หนึ่งหกแปด นะครับ พิกัดที่ดินอยู่ตำบลพลับพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวยๆคุ้มๆครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ก็ติดต่อ กันโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็เพียงมาชี้เป้าที่ดินสวยๆทำเลดีๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปมาให้ดูกันใหม่ๆ มีตัวเลือกให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ อยู่ในชุมชนครับ มีเพื่อนบ้านมากมาย ไม่เปลี่ยวไม่ร้างแน่นอนนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ